สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทย อันดับโลกขยับ ห้า อันดับ รั้งที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ของโลก ส่วนเบลเยียมยังเป็นอันดับหนึ่งของโลก ขณะที่เวียดนามยังคงเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนอย่างเหนียวแน่น สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าประกาศการจัดอันดับโลกล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา เบลเยียมยังคงรั้งอันดับหนึ่งของโลกตามมาด้วยบราซิล และทีมชาติฝรั่งเศสที่ตามมาเป็นอันดับสาม อันดับสี่ ทีมชาติอิตาลี และอันดับห้า ทีมชาติอังกฤษ ส่วนทีมชาติไทยนั้นรั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โดยขยับ ห้า อันดับจากเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ส่วนในเอเชีย ห้า อันดับแรกประกอบไปด้วยอันดับหนึ่ง อิหร่าน ซึ่งอยู่ในอันดับ ยี่สิบสอง ของโลก อันดับสองของเอเชียคือญี่ปุ่น อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบแปด ของโลก และอันดับสาม ทีมชาติออสเตรเลีย ที่รั้งอันดับ สามสิบสี่ ของโลก ตามมาด้วยอันดับสี่ เกาหลีใต้ อันดับ สามสิบห้า ของโลก และกาตาร์ที่ ห้า ของเอเชีย อยู่ในอันดับที่ สี่สิบหก ของโลก สำหรับอันดับหนึ่งอาเซียนยังคงเป็นทีมชาติเวียดนาม อยู่ในอันดับ เก้าสิบแปด ของโลก ตามมาด้วยทีมชาติไทย อันดับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด อันดับสาม ฟิลิปปินส์ อยู่ในอันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ของโลก อันดับสี่ เมียนมา อยู่ในอันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ของโลก อันดับห้า มาเลเซีย อันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ของโลก อันดับหก สิงคโปร์ อันดับ หนึ่งร้อยหกสิบ ของโลก อันดับเจ็ด อินโดนีเซีย อันดับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ของโลก อันดับแปด ทีมชาติกัมพูชา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ของโลก อันดับเก้า สปป.ลาว อันดับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ของโลก อันดับสิบ ทีมชาติบรูไน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ของโลก และอันดับที่ สิบเอ็ด ทีมชาติติมอร์เลสเต้ รั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ของโลก ธีราทรบุญมาทันเหลือสัญญากับโยโกฮาม่าเอฟ มารินอสหนึ่งซีซั่น นั่นเท่ากับว่าเมื่อสิ้นสู่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เขาจะสามารถย้ายทีมได้แบบอิสระทันที นั่นทำให้หลายสโมสรในไทยลีกต่างให้ความสนใจในตัวแบ็กซ้ายทีมชาติไทยไปร่วมทีมในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม โดยสโมสรก็พร้อมทุ่มเงินค่าจ้าง เพื่อดึงแบ็กซ้ายรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ สถานการณ์การลุ้นแชมป์เจลีกของโยโกฮาม่าเอฟ มารินอสในปัจจุบัน อยู่ตำแหน่งรองจ่าฝูงมี เจ็ดสิบสอง แต้มจาก สามสิบสอง นัด ตามหลังจ่าฝูงคาวาซากิฟรอนตาเล่อยู่ เก้า คะแนน โดยการฟาดแข้งเหลืออีกแค่ สอง เกมเท่านั้น ทีมชาติมองโกเลียเจ้าภาพศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกกลุ่ม เจ ซึ่งมีทัพช้างศึกทีมชาติไทยร่วมกลุ่มอยู่ด้วย เจอข่าวร้ายก่อนทัวร์นาเมนต์จะเปิดฉาก เมื่อจะไม่มีกุนซือใหญ่ชาวญี่ปุ่นอย่างชุนิจิมาเซะคุมทัพข้างสนามทั้งสามนัดที่จะลงแข่งขันในรอบคัดเลือก รายงานข่าวแจ้งว่ากุนซือวัย สี่สิบเจ็ด ประสบปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับดวงตา ทำให้ต้องบินกลับไปรักษาด่วนที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยการผ่าตัด แต่ในช่วงนี้จะส่งข้อมูลการคุมทีมผ่านทางออนไลน์ และในทัวร์นาเมนต์จะไม่มีโอกาสคุมทัพข้างสนาม โดยใช้ผู้ช่วยโค้ชทำหน้าที่ดูแลทีมแทน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติมองโกเลีย ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกกลุ่ม เจ จะประเดิมสนามนัดแรกพบกับทีมชาติไทยในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ยี่สิบแปด ตุลาคมจะพบกับมาเลเซีย และ สามสิบเอ็ด ตุลาคมพบลาว ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ลงฝึกซ้อมตามโปรแกรมที่สนามแข่งขันจริงเป็นครั้งแรก เพื่อเตรียมลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม รอบคัดเลือก ล่าสุดเมื่อวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ได้ลงฝึกซ้อมที่สนาม เอ็น เอฟ เอฟ ฟุตบอลเซ็นเตอร์ การฝึกซ้อมท่ามกลางอุณหภูมิ สอง องศา ครั้งนี้โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะวางแท็กติกให้นักเตะได้เรียนรู้ รวมถึงความคุ้นเคยกับสภาพสนามที่จะใช้แข่งขันจริง ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งจึงแล้วเสร็จ ด้านพิภพอ่อนโม้ หนึ่งในผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม กล่าวก่อนการฝึกซ้อมว่า เข้าสู่วันที่สามของการซ้อม โดยรวมสภาพไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด ทีมเราทำความคุ้นเคยกับสภาพอากาศและสนามหญ้าเทียม ซึ่งหลังสองวันที่ผ่านมาผมคิดว่านักเตะจะมีเวลาทำความเข้าใจมากขึ้นในเรื่องต่างๆ รวมถึงแท็กติกของโค้ชโย่ง ในเรื่องของเทคนิค ในฐานะผู้เล่นเกมรุก ผมได้แนะนำเรื่องการยิงประตู หาจังหวะ และการหาพื้นที่ในตำแหน่งกองหน้า ซึ่งนักฟุตบอลแต่ละคนมีความมุ่งมั่นดีมาก อย่างที่ทราบ เรารู้กันว่านักฟุตบอลเหล่านี้มารวมกันเป็นครั้งแรก ต้องใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ในการปรับสภาพ และเชื่อมความสัมพันธ์ในทีม รวมถึงทำความเข้าใจแท็กติกของสตาฟ ผมคิดว่า สองสาม วันนี้ทีมดีขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความเข้าใจของนักเตะที่มีทักษะพื้นฐานจากสโมสร สภาพร่างกายมีการปรับระบบหายใจดีขึ้น เราสามารถปรับตัวกับสภาพอากาศได้แล้ว การขยับตัวจะช่วยให้ร่างกายอุ่นขึ้น รวมถึงการเตรียมความพร้อมของทีมงานสมาคมกีฬาฟุตบอล และมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ ที่ทำให้ทีมชาติไทยเรามีความพร้อมมากขึ้น นอกจากนี้ โค้ชโมพิภพอ่อนโมยังกล่าวถึงศักยภาพของเบนจามินเดวิส กองกลางจากออกฟอร์ดยูไนเต็ดที่เข้ามาช่วยยกระดับทีมชาติไทยชุดนี้ว่า เขามีทักษะที่ดี ส่วนการเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมอาจจะยังต้องปรับอีกนิด เป็นนักฟุตบอลที่มีความสามารถเฉพาะตัวที่ดี และมีความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นเกมรุก ขณะที่ตะวันโคตรสุโพกองกลางจากเชียงใหม่ เอฟ ซี กล่าวว่า ผ่านมาแล้วสองวันผมรู้สึกว่ามีความพร้อม แต่ยังต้องปรับตัวในการฝึกซ้อมต่อไป ส่วนการร่วมงานกับเพื่อนร่วมทีมถือว่าดีขึ้น ทุกคนคอยให้คำแนะนำซึ่งกันและกัน แนวรุกจากเชียงใหม่ เอฟ ซี เผยถึงการนำประสบการณ์ที่เคยไปค้าแข่งกับเซเรโซโอซาก้าชุด ยู ยี่สิบสาม ในญี่ปุ่นว่า ผมตั้งใจที่จะใช้ประสบการณ์ที่เคยไปค้าแข่งที่ญี่ปุ่นมาช่วยให้ได้มากที่สุด เช่นวิธีการฝึกซ้อมและสปีดบอล ตะวันโคตรสุโพกล่าวถึงการร่วมงานกับเพื่อนร่วมทีมอย่างเบนจามินเดวิดและธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรว่า การสื่อสารกับพวกเขาไม่เป็นปัญหา ถ้าเป็นศัพท์ฟุตบอล เราคุยกันตลอดเกี่ยวกับการเล่นร่วมกัน การยืนตำแหน่ง ซึ่งผมจะปรับตัวไปเรื่อยๆ การเตรียมทีมถือว่าดีมาก เราค่อยๆปรับทีมเพื่อรอรับมือกับมองโกเลีย อยากคว้าสามแต้มให้ได้และโฟกัสทีละนัด สุดท้าย อยากฝากแฟนบอลให้ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับช้างศึก ยู ยี่สิบสาม เราจะทำให้เต็มที่ที่สุด สะเทือนไทยลีก เปิดโฉมกองหน้าตัวใหม่บุรีรัมย์ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ยี่สิบเก้า แปด สะเทือนทีหนึ่ง เปิดโฉมกองหน้าตัวใหม่บุรีรัมย์ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ดีกรีกองหน้าทีมชาติคองโก ลงเล่นไป ยี่สิบแปด นัด ซัดไป แปด ประตู สื่อต่างประเทศรายงานบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีก จ่อที่จะคว้าตัวโจนาธาน โบลิงกิ มาร่วมทัพ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปัจจุบันมีโควต้าผู้เล่นต่างชาติกับทีม สาม ราย ซึ่งครบโควต้าตามที่ไทยลีกกำหนด พวกเขากำลังที่จะแยกทางกับใครคนใดคนหนึ่งอย่าง ดีเกา ซาเมลโรซา และไบคอนมาเกวส เนื่องจากบุรีรัมย์กำลังจะได้กองหน้าต่างชาติคนใหม่เข้าสู่ทีมอย่างโจนาธานโบลิงกิ ดีกรีทีมชาติคองโกวัย ยี่สิบเจ็ด เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร โดยสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในแดนหน้า ทั้งกองหน้าตัวเป้า เลฟวิงเกอร์ และไรท์วิงเกอร์ เขาลงสนามให้กับคองโกชุดใหญ่ไปแล้ว ยี่สิบแปด นัด ซัดไป แปด ประตู ปัจจุบันเป็นกำลังหลักในแนวรุกให้กับสโมสรรอยัลอันทเวิร์ป ทีมดังแห่งศึกจูบิแลโปรลีกเบลเยียม และสื่อนอกตีข่าวยืนยัน เขาจะมาเมืองไทยอย่างแน่นอน ควันหลงหลังเกม แข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดเฉือนชนะราชันมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สองหนึ่ง ในศึกลีโวไทยลีก เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาที่ผ่านมา ซึ่งเกมดังกล่าวแฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส ดาวเตะซัมบ้า ซัดลูกโทษไปติดเซฟของกำพลปฐมอัตกุล โดยถือเป็นการพลาดนัดที่ สาม ติดต่อกัน ต่อจากเกมที่บุกชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ด สองหนึ่ง และเปิดบ้านเสมอท่าเรือ เอฟ ซี หนึ่งหนึ่ง หลังจบเกม โค้ชแบนทศตวรรณศรีป่าน กุนซือใหญ่ทรูแบงคอก เปิดเผยถึงประเด็นการพลาดจุดโทษของแฮเบอร์ตี้ว่า ผมเชื่อมั่นในศักยภาพของแฮเบอร์ตี้ แม้เขาจะยิงจุดโทษไม่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในฐานะที่เราเป็นทีมเราต้องเชื่อมั่นและให้กำลังใจกัน ผมเชื่อว่าเขายังมีความมั่นใจในการยิงจุดโทษ ครั้งหน้าก็ต้องยิงอีก ถ้ายิงได้ ก็ต้องกลับมามั่นใจเหมือนเดิม การยิงจุดโทษเป็นการตัดสินหน้างาน ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่ได้เกี่ยวว่าซ้อมมาแล้วจะแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้น และสภาพจิตใจ พวกเราต้องให้กำลังใจและสนับสนุนเขาเพื่อให้ผ่านไปให้ได้ คุณวิชัยเอี่ยมแสงจันทร์ Group Director Marketing Activation and Consumer บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด ต้อนรับคุณชิตวันชินอนุวัฒน์ ผู้อำนวยการการปฏิบัติการสโมสร กว่างซงรีโอเชียงรายยูไนเต็ด ที่เดินทางเข้ามาพบเพื่อแสดงความขอบคุณในการสนับสนุนสโมสรด้วยดีเสมอมา ในการเข้าพบครั้งนี้คุณวิชัยเปิดเผยว่า ความตั้งใจและเจตนาของสิงห์นั่นคือสนับสนุนวงการกีฬาต่อเนื่อง ที่สำคัญคือการร่วมกันพัฒนา พร้อมกับยกระดับฟุตบอลให้บ้านเราเติบโตต่อไป สร้างอาชีพและสร้างรายได้จากรากฐานของกีฬา